เปิดอาณาจักรเจ้าพ่อสร้างบ้านหรูหลายร้อยล้านบาท คุณสุรัตน์ชัยกึงฮกิจ
ช่วงคนดีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว คนดีสี่ภาคของเราในวันนี้ คือเจ้าของบริษัทรับสร้างบ้านสุดหรูสไตล์คลาสสิกระดับ high-end มายาวนานกว่า สามสิบ ปี เป็นที่รู้จักและยอมรับของกลุ่มลูกค้าในฐานะบ้านคฤหาสน์สุดหรูด้วยงานสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร เป็นบุคคลที่มีความเพียรพยายามอย่างสูง จนสามารถก้าวสู่ความสำเร็จในชีวิตได้อย่างสง่างามเคยได้รับรางวัลอันทรงคุณค่ามากมาย การันตีความดีและความเก่ง อาทิ รางวัลพ่อดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ใบประกาศเกียรติคุณโครงการวิทยาศาสตร์สู่ความเป็นเลิศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้น วันนี้ท่านจะมาเปิดเผยเส้นทางสู่ความสำเร็จที่ต้องใช้ความมุ่งมั่นตั้งใจในทุกย่างก้าวเพื่อร่วมแบ่งปันประสบการณ์สู่ผู้ชมทุกท่าน รวมทั้งกิจกรรมด้านสังคมที่ทำมาอย่างต่อเนื่องไม่หยุดยั้ง กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค ประธานกรรมการบริหารบริษัท TheEmperorHouse จำกัด คุณสุรัตน์ชัยกึงฮกิจท่านผู้ชมคะ และตอนนี้ปออยู่กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคของเราในวันนี้แล้วค่ะ คุณสุรัตน์ชัยกึงฮกิจค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้พาแฟนๆวาไรตี้สี่ภาคมาเยี่ยมชมออฟฟิศนะคะที่นี่นี่เป็นออฟฟิศหลักเลยหรือเปล่าคะ
ยินดีครับ ที่นี่จะเป็นโชว์รูมเฟอร์นิเจอร์นะครับแล้วก็จะมีโชว์รูมเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นสไตล์อิตาเลียนล้วนๆอีกที่หนึ่งครับ
ค่ะ โอ้โห โอ้โห เรียกว่ายิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยนะคะแต่ละชุดแต่ละชุดนั้นค่อนข้างที่จะราคาสูงมากๆเลยนะคะ
<laughs>
แล้วอย่างนี้ถ้ามีคำถามว่าอุ๊ยพอจะสร้างบ้านที The Emperor ตกแต่งนี่ต้องแบบนำเข้าจากต่างประเทศอย่างเดียวเหรอ ของไทยเรามีบ้างไหมคะ
ของไทยแท้ๆเลยก็มี อย่างบ้านหลัง ห้าร้อย กว่าล้านที่ผมกำลังสร้างอยู่เนี่ย ห้องไทยคือห้องพระนะครับ ข้างในก็จะแต่งเป็นคอนเซปต์ของยุคสุโขทัยนะครับ ก็เป็นงานคลาสสิกของไทยเหมือนกัน
และนี่คือส่วนเริ่มต้นนิดๆเท่านั้นนะคะของ TheEmperorHouse ค่ะ ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับคุณสุรัตน์ชัยอีกมากมายที่เราจะมาเจาะลึกในวันนี้ ขออนุญาตไปนั่งคุยนะคะ
ครับผมยินดีครับ
ตามมาเลยค่ะ ขออนุญาตย้อนไปในวัยเด็กหน่อยนะคะ เด็กชายสุรัตน์ชัยเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นเด็กบ้านนอกอยู่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับ
แล้วท่านมีพี่น้องกี่คนคะ
มีสี่คนครับทุกคนทำงานหมดเพราะว่าพ่อคุณแม่เนี่ยทำงานหนักทั้งนั้นจำได้ว่าเห็นคุณพ่อเนี่ยไปเอาน้ำแข็งแล้วก็มาตัดมาแบ่งผม ปั่นจักรยานส่งน้ำแข็งเนี่ยตั้งแต่อายุประมาณสัก เจ็ดแปดขวบอย่างบ้านนู้นสั่งทีนึงผมก็ต้องเอาขึ้นท้ายทีนึงแล้วปั่นปั่นปั่นไปเราก็รู้สึกน้อยใจเหมือนกันนะครับว่าอายุ หกเจ็ด ขวบต้องมาช่วยคุณแม่คุณพ่อเนี่ยทำงานอย่างข้างบ้านเนี่ยมีเด็กเลี้ยงควายดูดูไหมเขามีความสุขจังเลยเขาไม่เห็นต้องทำอะไรเลยนะฮะจูงควายมากินหญ้าไอ้เราทำไมต้องทำงานหนักขนาดนี้
โอ้เรียกว่าตอนนั้นทำงานหนักจนต้องแอบมองคนที่เขาเลี้ยงควายรู้สึกสบายกว่าเราขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ
จนกระทั่งมาเป็นเจ้าของธุรกิจ TheEmperorHouse เส้นทางการศึกษา เส้นทางการทำงาน แต่ละจังหวะแต่ละช่วงเวลาของชีวิตเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็จบมัธยมปลายที่สระบุรีนะครับเอนทานมาก็สอบติดวิศวกรที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าบางมดพอจบออกมาก็โชคดีที่ได้ไปทำงานกับ บริษัทฝรั่งพอเห็นเรารูปร่างท่าทางตัวใหญ่ก็
ค่ะ
กำลังต้องการเลยนะครับวิศวกรไปคุมงานที่ตึกใบหยกก็ได้เรียนรู้งานที่เป็นมาตรฐานที่ค่อนข้างสูง แล้วก็ยังโชคดีอีกที่ฝรั่งก็ยังส่งต่อไปทำงานที่สะพานแขวนอีก อันนั้นยิ่งเป็นบทท้าทายที่ยิ่งใหญ่สำหรับผมมากครับใช่ครับ
จุดเปลี่ยนที่ทำให้เกิดธุรกิจ TheEmperorHouse คืออะไรคะ
คือพอหมดงานสะพานแขวนแล้วเนี่ยงานเริ่มน้อยลง
ค่ะ
จังหวะดีที่ มีพรรคพวกกันนะครับบอกว่าเนี่ย มีมีอาเจกคนหนึ่งนะ อยากสร้างบ้านหลังหนึ่ง แล้วก็เป็นบ้านที่สไตล์ที่เป็นสไตล์แบบออกสไตล์โรมันสไตล์คลาสสิกสไตล์อิตาลีเนี่ย
ค่ะ
สนใจไหม ผมว่าลองดูสิเพราะทั้งที่ตอนนั้นนะอายุยี่สิบหกเองนะครับ
อืม
แกคงเห็นเราผ่านงานในระดับสูงมาบ้านหลังนั้นก็วันนี้ก็สามสิบปีละก่อนที่จะมาเปิดตัวเป็น Emperor House เนี่ยก่อนหน้านั้นเราเป็นแค่ผู้รับเหมาธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอยากสร้างบ้านดีๆ แต่พอเราเห็นจังหวะผมมาเขียนแผนธุรกิจผมใหม่แล้วเข้าหากลุ่มเป้าหมายซึ่งอยากแสดงตัวตนให้รู้ว่าชีวิตเขาเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วนะ
ค่ะ
โดยการแสดงออกด้วยว่าสร้างบ้านหลังนี้ พอทำการตลาดออกไปเนี่ยเป็นอย่างที่
ค่ะ
คิดไว้ห้าล้านก็เป็นยี่สิบล้าน เป็นห้าสิบล้านเป็นสองร้อยล้านและมากสุดวันนี้น่าจะเกินห้าร้อยกว่าล้านแล้วผมก็มาวิเคราะห์ว่าจริงๆแล้วคนไทยเนี่ยมีกำลังซื้อเยอะแต่ก็จะซ่อนตัวอยู่
จริงๆปอก็อยากจะเป็นคนที่ซ่อนตัวบ้างนะคะพี่ โอ้โห เรียกว่าความสามารถไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะคะ จากผู้รับเหมาทั่วไป กลายเป็นผู้รับเหมาสร้างบ้านสุดหรูระดับเกิน ห้าร้อย ล้านแล้ว ยิ่งใหญ่อลังการมากค่ะ แล้วตอนนี้คุณสุรชัยรับสร้างบ้านในต่างประเทศแล้วใช่ไหมคะ
นะครับ ถ้าสร้างเลยเนี่ยก็คือที่ที่ลาวนะครับ แต่ถ้าออกแบบเนี่ยผมออกแบบไปหลาย ๆ ประเทศ ทางปากีสถานหรือยังทางดูไบ
ปอขออนุญาตย้อนกลับไปกับช่วงเวลาที่แสนประทับใจอีกครั้งหนึ่งเพื่อย้ำกับท่านผู้ชมว่ากว่าจะมาประสบความสำเร็จในชีวิตในวันนี้ วันหนึ่งตอนจุดเริ่มต้นเห็นบอกว่าเคยมีสมบัติติดตัวแค่ชิ้นเดียว แล้วก็ตัดสินใจถอดสมบัติชิ้นนั้นเนี่ยออกไปเพื่อให้ได้เริ่มงานชิ้นแรก
นั้นคือเรามีปัญหาที่จะเทคอนกรีต ถ้าไม่เทวันนั้นเนี่ย พรุ่งนี้จะทำงานต่อไม่ได้ ผมก็เลยบอกว่า ไปที่แผ่นคอนกรีตเลย เขาก็บอกนายช่าง ผมจ่ายให้ไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าไม่มีออเดอร์มา ผมก็บอกว่าแล้วทำยังไงที่จะแก้ปัญหาได้ เขาก็บอกว่าเขาต้องรับเงินสด ห้าพัน วันนั้นมีเงินไม่ถึง ห้าพัน บาท นึกได้ว่า ในในนิ้วเราเนี่ยมีแหวนอยู่วงหนึ่งนะครับ
ค่ะ
น้ำหนักหนึ่งบาท ซึ่งวันนั้นนะ ห้าพัน บาท แต่แหวนเราเนี่ยเป็นแหวนสถาบัน เป็นรูปมด
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าเจ้าของแพนเนี่ยคงรู้ว่าเราเนี่ยเป็นวิศวกรซึ่งจบมาจากบางมด
ค่ะ
แล้วผมก็ถอดแหวนทองปูนบอกว่า แหวนวงเนี้ย ห้าพัน พอดี ผมขอคอนกรีตก็แล้วกัน เขาก็ตกใจนะครับ เขาก็บอกว่า นายช่างเอาแหวนคืนไป
อืม
เดี๋ยวผมโหลดคอนกรีตให้ก็แล้วกัน
ค่ะ
เรียกว่าซื้อใจกันน่าดู <laughs>
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ ฟังแบบนี้แล้วบอกขนลุกเลยนะคะ แล้วแทบไม่ต้องขยายความกับเรื่องนี้เลย สะท้อนให้เห็นถึงความจริงใจ พลังที่อยู่ข้างในของคุณสุรชัยที่ส่งออกมา แล้วคนสัมผัสได้จริงๆค่ะ
ครับ ครับ
แล้วทำงานเยอะขนาดนี้จัดสรรเวลาระหว่างงานกับส่วนตัวให้ลงตัวได้ยังไงคะ
ผมมีปรัชญาในการทำงานอยู่อันหนึ่งก็คือการสร้างคน บริษัทเป็นของเราก็จริงนะครับ แต่เป็นของเราอยู่ได้ไม่นาน อายุเราเต็มที่ก็ เจ็ดแปดสิบ ผมว่าก็ทำงานไม่ไหวแล้ว สิ่งที่สำคัญคือผมคิดว่าเราควรจะสร้างตัวตายตัวแทนขึ้นมา ปีปีหนึ่งเนี่ยผมใช้จ่ายกับการเทรนคนหรือการที่ให้คนไปเรียนรู้เนี่ยไม่ใช่น้อย วันนี้เนี่ยผมเริ่มเอาหุ้นของผมเนี่ยให้กับลูกน้อง ให้กับคนที่เก่งๆ ผมพยายาม ถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ให้พวกเขา ผมบอกลูกน้องหรือบอกกับเพื่อนร่วมงานเสมอว่าเราต้องมี attitude หรือมีทัศนคติกับการแก้ปัญหาซะก่อนว่าปัญหาแก้ได้เสมอ
ค่ะ
อันนี้อันที่หนึ่ง
ค่ะ
อันที่สองคิดอย่างเป็นระบบนะครับ ตกลงปัญหาคืออะไร
ค่ะ
นะครับ แล้วค่อยแก้ไขทีละ step step ไม่มีอะไรที่แก้ไม่ได้
จนกระทั่งถึงวันนี้ชีวิตสำเร็จแล้วสิ่งที่น่าชื่นชมมากขึ้นไปอีกคุณสุรชัยแบ่งปันสู่สังคมด้วย
ในแต่ละปีนะครับก็เล็กใหญ่ไปไปไปตามวาระนะครับอย่างครบรอบยี่สิบปีตอนนั้น
ค่ะ
เราก็ไปสร้างพระประธานที่เป็น จักรพรรดิตามชื่อเรานะครับถ้าด้านสาธารณสุขเราก็บริจาคเงินซื้อที่ดินสร้างโรงพยาบาลที่แก่งคอยผมเนี่ยมาจากคนที่ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก่อตั้งบริษัทด้วยเงิน สองหมื่น บาท
ค่ะ
เราผ่านความลำบากมาก่อน
ค่ะ
เรามาถึงจุดนี้ได้เราไม่ควรจะลืมตัวเอง มองย้อนกลับไปนะครับเรามองคนที่ด้อยโอกาสบ้างนะครับแล้วมี อะไรที่พอที่จะช่วยได้เรายินดีครับ
ค่ะเพราะว่าการให้
ครับ ครับ
ยิ่งใหญ่เสมอโดยเฉพาะผู้ที่ให้ให้ด้วยความสุขให้ด้วยความเต็มใจส่วนผู้รับเองเขาได้โอกาสในชีวิตด้วยเป็นการสร้างบุญอย่างมากเลยนะคะวันนี้ถ้าจะหันกลับมามองตัวเองค่ะสุรัตน์ชัยกึงฮกิจผู้ชายคนนี้สุภาพบุรุษท่านนี้เป็นอย่างไรคะ
ใช่ครับ ผมคิดว่าผมทำงานอย่างชนิดที่ว่ารักในสิ่งที่ที่ทำแล้วก็ทำในสิ่งที่เรารักเราไม่ท้อถอยเรามุ่งมั่นแล้วก็ ตั้งใจจริงนะครับสำคัญที่สุดคือทัศนคติ ในการที่คุณจะแก้ปัญหา นะครับอย่างที่ผมเรียนเสมอเสมอเสมอนะครับว่าไม่มีอะไรที่แก้ปัญหาไม่ได้
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของสุภาพบุรุษท่านนี้หนึ่งคือต้องมีความรักรักในสิ่งที่ทำสำคัญที่สุดเมื่อก้าวเดินแล้วต้องมีสติปัญญาควบคู่ด้วยนะคะเพื่อก้าวสู่ความสำเร็จค่ะอยากจะให้คุณสุรชัยให้กำลังใจท่านผู้ชมหน่อยค่ะกับทุกๆคนที่ต้องการก้าวสู่ความสำเร็จในชีวิตค่ะ
ครับ ครับผม ผมคิดว่าถ้าเราเรารักในสิ่งที่ที่ทำแล้วเนี่ยอย่าไปท้อถอยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยมีปัญหาทั้งนั้นนะครับผมเจอปัญหามาเยอะอยากให้ทุกคนนะครับวันนี้นะครับตั้งใจนะครับมีพลังใจนะครับในการที่จะต่อสู้กับสิ่งที่ตั้งใจไว้นะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยสร้างพลังให้กับตัวเองที่สำคัญที่ผมพูดเสมอๆคือทัศนคติในการทำงานนะครับอันนี้เรื่องสำคัญมาก อย่าไปย่อท้ออย่าไปคิดว่ามันเป็นปัญหาคิดว่ามันเป็นเรื่องท้าทายคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เราจะต้องผ่านมันไปได้แล้วสักวันหนึ่งมันจะเป็นของเราคือในกลุ่มลูกค้าของผมเนี่ยจะผ่านชีวิตที่ลำบากประเภทว่าไต่เต้ามาค้าบางรายเนี่ยถ้าไปเจอนะบางทีเดินอยู่ในหน่วยงานก่อสร้างเนี่ยผมว่าไม่มีใครทายถูกว่าคนไหนคือลูกค้า เพราะเขาใส่รองเท้าแตะใส่กางเกงยีนเก่าๆนะครับใส่เสื้อยืดซึ่งเปื่อยแล้วเปื่อยอีกนะครับ ขอให้กำลังใจทุกคนนะครับอยากให้ทุกคน ประสบความสำเร็จ ยิ่งยิ่งขึ้นไปกว่าผมด้วยนะครับ
ทั้งหมดนี้จากใจบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคที่เราภาคภูมิใจคุณสุรชัยกึงฮกิจค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จากการที่เราได้พูดคุยกับคุณสุรัตน์ชัยในวันนี้ ท่านเป็นสุภาพบุรุษที่มีชีวิตเรียบง่าย มีความสุขกับการดำเนินชีวิตด้วยแนวคิดที่ควรค่าต่อการเอาเป็นแบบอย่าง พร้อมกับการแบ่งปันโอกาสให้แก่ผู้คนรอบข้างด้วยความจริงใจ น่าชื่นชมอย่างยิ่งค่ะ และนี่คือบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค ประธานกรรมการบริหารบริษัท TheEmperorHouse จำกัด คุณสุรัตน์ชัยกึงฮะกิจ